การประเมินผู้ขายรายใหม่นั้นหนึ่งในนั้นก็ต้องดูงบการเงินใช่ปะที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วมันต้องดูกี่ข้อ เข้าไปดูในกรมพัฒน์แล้วมันต้องดูกี่ข้อกัน ถึงจะตัดสินใจได้ว่าซัพพลายเออร์เจ้านั้นเหมาะกับเรา เราซื้อขายได้ เขาจะไม่โกงเรานะ มี 6 ข้อที่คุณจะดูเขา 1. บริษัทเขาเปิดมากี่ปี ยิ่งเปิดนานยิ่งดี แสดงว่าเขาก็จะทำธุรกิจต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นการประมาณการเอาเนาะ ยิ่งเปิดนานยิ่งดี แสดงเขาทำมานานแล้ว แล้วก็ 2 ดูที่งบการเงินเขายิ่งมากยิ่งดี เพราะงบการเงินมากก็ความรับผิดชอบเขาก็มีเยอะเนาะ แล้วก็ข้อ 3 ให้คุณดูที่ยอดขายเขาว่ายอดขายแต่ละปีเขาเป็นยังไง เขาเพิ่มขึ้นทุกปีไหม วงธุรกิจเขามีมากขึ้นไหม ถ้ามีมากยิ่งดี แล้วข้อ 4 ให้คุณดูการส่งงบของเขานะว่าเขาส่งงบทุกปีหรือเปล่า ถ้าเขาส่งงบทุกปีโอเคปลอดภัย แต่ถ้าบางปีส่งมั่งไม่ส่งมั่งไม่โอเคแล้วนะแบบเนี้ย อย่าให้เงินเขาไปก่อน ถ้าซื้อเป็นเครดิตอะพอได้ต้องอย่าหลุดตรงนี้ เพราะครูเคยหลุดแล้วไอ้งบส่งมั่งไม่ส่งมั่งเนี่ย มัน คือเขาไม่ได้จริงจังกับการทำธุรกิจไง ในการส่งงบมั่งไม่ส่งงบมั่งเนี่ย แล้วอันที่ 5 ให้คุณไปดูงบกำไรขาดทุนนะ ถ้าเขามีกำไรอยู่บ้าง ถือว่าโอเค เขาทำธุรกิจโอเค แต่ถ้าดูงบกำไรขาดทุนเขาแล้ว เขาขาดทุนนะ แล้วเราจะดูยังไงเขาได้ต่อไปข้อ 6 คุณไปดูที่งบแสดงสถานะทางการเงินนะ ดูว่าสินทรัพย์เขามีมากกว่าหนี้สินหรือเปล่า ถ้าสินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สิน หลายแสน หลายล้าน หลายสิบล้าน ถือว่าโอเค เขาไม่ได้ทำธุรกิจที่จะเจ๊ง เขามีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สิน ให้คุณไปดูตรงนี้ เนี่ยประกอบกันดู แล้วมันก็อยู่ที่คุณเนาะว่าคุณจะซื้อขายกับเขาไหม ถ้าเราให้เงินเขาไปก่อนเนี่ย ความเสี่ยงมันจะตกที่เรา ถามว่าดูเบื้องต้นที่ครูบอกเนี่ย เราให้เงินเขาไปก่อนมันมั่นใจได้ไหมว่าเขาจะไม่โกง ครูไม่กล้าการันตีคุณเลยว่าเขาจะไม่โกง เพราะมันอยู่ที่เขาอยู่ที่ใจเขา แต่ไอ้เบื้องต้นที่ครูบอกคุณเนี่ย ถ้าดูอย่างที่ครูบอกเนี่ย มันพอสกรีนได้ในระดับหนึ่งว่าโอเค เขาทำธุรกิจที่ อยากที่จะเติบโต อยากที่จะยั่งยืน ดังนั้นในส่วนนี้ครูมาบอกคุณ ถ้าคุณเข้าไปดูในกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วจะดูอะไรเขาบ้าง ครูบอกคุณเลยมันมี 6 ข้อเมื่อกี้เนี่ย คุณดูเขาได้เลย แล้วก็อยู่ที่คุณจะตัดสินเขา ถ้าซื้อขายกันเป็นเครดิตอะโอเค มันก็ยังพอได้ เพราะว่าเราได้ของก่อน แล้วเขาจึงจะได้เงินทีหลัง อันเนี้ย มันยังพอแบบถ้าเขา เพิ่งเปิดก็ยังได้นะเพราะว่าฉันได้ของก่อนหรือว่างบการเงินเขาขาดทุนก็ยังโอเคนะก็ยังได้อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจคุณเนาะว่าคุณจะให้เขาเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยการที่คุณดูต้องดูแบบนี้เปิดมากี่ปียิ่งนานยิ่งดีมีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ยิ่งเยอะยิ่งดียอดขายเขาเป็นไงยิ่งมากยิ่งดีถ้ายอดน้อยล่ะก็ไม่ซีเรียสอะไรแต่ถ้ามันมากแสดงว่าธุรกิจเขามีการเติบโต ก็ดูตรงนี้แล้วก็ดูข้อ4งบเขาส่งทุกปีไหมถ้าส่งทุกปีโอเคถ้าไม่ส่งทุกปีอย่าให้เงินสดไปก่อนส่งของแล้วก็5ดูงบกำไรขาดทุนเขาถ้ามีกำไรดีแต่ถ้าขาดทุนล่ะคุณไปดูที่งบแสดงสถานะทางการเงินเนาะว่าสินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สินไหมถ้าเงี้ยโอเคแต่ถ้าสมมุติว่าเขาขาดทุนแล้วก็ สินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สินก็จริงถ้าเขาขาดทุนอันเนี้ย ถ้าให้เงินไปก่อนมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะถ้าเป็นเครดิตได้ ก็จะดีอ่ะอันเนี้ยคุณเอาไปต่อยอดเนาะเอาไปเช็คดูครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วเอาสิ่งที่รู้เนี่ยไปลงมือทำเป็นเครื่องมือสร้างความเติบโตให้ตัวเองครูขอให้คุณโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ